เห็นป่ะมันติดเอง อันนี้นะคะเป็นไฟโซลาร์เซลล์นะคะ
อัตโนมัติ
พอเอออัตโนมัติ พอตกตอนเย็นมันก็ติดเอง
อืม นี่นี่
นี่ เราพามาอัปเดตบรรยากาศของที่ดิน
มานี่นี่นี่ นี่นี่นี่ นี่
แนวสวนเกษตรผสมผสานนะคะ สร้างบ้านสวนนะคะ
อืม
ของช่างเล็กนี่เขาซื้อแปลงละ สองร้อยหกสิบ ตารางวา
นี่อัน
ติดกันสองแปลงก็ ห้าร้อยยี่สิบ
อืม
ตารางวานะคะ
อืม อืม
นี่มีแผงโซลาร์เซลล์ด้านในด้วย
คือจริงๆแล้วเขาใช้แค่แผงเดียว แต่ทีนี้ของเขาอะมันรอบสระแล้วมันมันเป็นไร่สองไร่ไง
ใช่ใช่
มันก็เลยต้องใช้สองแผง
อ่ะก็ฝากติดตามกันนะคะว่าครั้งหน้าถ้าเรามาอัปเดตเนี่ยช่างเล็กเขาจะปลูกอะไรอีกนะคะ คือมาแต่ละรอบเนี่ยช่างก็เปลี่ยนพืชหมุนเวียนปลูกไปเรื่อยๆเนาะเราก็มาอัปเดตกันอยู่เรื่อยๆนะคะ
อืมอืม อืมอืม
ในโครงการนี้นะคะ โครงการสวนมะลิเก่าเนี่ย คลองสิบ กมสิบหกตรงข้ามกับวัดเจริญบุญ อำเภอหนองเสือจังหวัดปทุมธานีนะคะ ในโครงการนี้เรายังมีที่ดินแปลงละ สองร้อยหกสิบ ตารางวาว่างหลายแปลงนะ ท่านใดสนใจที่ดินแนวนี้นะคะ ก็ติดต่อคุณตุ๊กได้นะคะ ที่เบอร์ ศูนย์ เก้า เก้า สอง สอง หนึ่ง หก สอง แปด เก้า ค่ะ